กฏแห่งกรรมเรื่องที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมดสิ้นแล้ว เมื่อครั้งหลัง ผู้เขียนเดินทางผ่านไปในตัวเมืองของจังหวัดหนึ่งที่ไม่ได้ไปมานาน ต้องพิจารณานึกถึงครั้งแรกเมื่อสมัยสี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้ว บ้านช่องข้างถนนปลูกต้นไม้ หลังคาสังกะสีหรือจากอย่างดีก็กระเบื้อง นึกปรงถึงสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนเที่ยงตรงคงเดิม ทุกอย่างเกิดขึ้นดับไป แม้สังขารของคนก็เปลี่ยนแปลง ครั้งนั้นผู้เขียนยังหนุ่มแน่นแข็งแรง แต่บัดนี้เข้าสู่วัยชราบ้านเมืองสมัยก่อนยังไม่เจริญ แต่บัดนี้เปลี่ยนแปลงจนผิดรูปผิดร่างจำไม่ได้ เพราะสิ่งเก่าๆหรือถอนไปหมด มีแต่สิ่งก่อสร้างใหม่ๆขึ้นมาแทน สมัยเรายังเห็นมีรถม้า ลากวิ่งไปมา รับผู้โดยสารในเมืองมาสถานีรถไฟ บ้านช่องก็สร้างด้วยไม้ ส่วนมากชั้นเดียว ผู้คนยิ้มแย้มเข้าหากันมีชื่อว่าเมืองคนซื่อ ผู้เขียนยังจำได้ว่าสถานียังมีโรงแรมสองชั้น ทาสีเขียวๆ ยาวตามถนนเข้าเมือง เมื่อก่อนผู้เขียนโดยสารรถไฟจวนจะถึงสถานีตัวเมือง ก็มีพวกโรงแรมต่างๆ ส่งคนตัวแทนขึ้นรถไฟไปลง คอยขึ้นรถขบวนมาจากกรุงเทพ คอยต้อนรับคนเดินทางมาพักที่โรงแรมที่ตนทำงานอยู่ ต่างก็อวดความดี และคุณภาพของโรงแรมแต่ละแห่ง และเชิญให้ไปพักทั้งอ้างว่าโรงแรมผมห้องน้ำห้องพักสะอาด ไม่ไกลจากสถานี ถ้าคุณจะไปต่อรถเช้าก็ไม่ต้องรีบร้อน แต่ละโรงแรมต้องลงทุนใช้คนขึ้นรถไฟมา ดักหน้าคอยต้อนรับแขกที่จะเดินทาง ผู้เขียนเดินทางครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าโรงแรมไหนดีเพียงใด เมื่อเห็นคนมารับเป็นเด็กวัยรุ่นพูดจาเพราะนอบน้อม ก็บอกให้รู้ว่าฉันไม่ชอบที่พักที่มีผู้หญิงจุ้นจ้านเอะอะ ต้องการพักที่สงบเงียบๆ เด็กหนุ่มก็บอกว่า โรงแรมที่พักของเรานั้นสะอาดสะดวก ไม่มีผู้หญิงอย่างว่าหรอกครับ ผู้เขียนก็บอกว่า คิดดูก่อนเดี๋ยวจะตัดสินใจ ความจริงผู้เขียนก็อยากจะพักโรงแรมนี้ แต่ไม่อยากผูกมัดด้วยคำพูด เมื่อชายวัยรุ่นผู้แทนโรงแรมเดินผ่านไปถามคนอื่น เพื่อจะต้อนไปพักโรงแรมที่ตัวทำงาน แล้วก็มีชาวจีนเป็นผู้แทนโรงแรมเข้ามาส่งภาษาจีนแต้จิ๋วอย่างน้ำไหลไฟดับ แกคิดว่าเราเป็นคนจีนแต่ความจริงเท่าที่แกพูดยืดยาวนั้นผู้เขียนรู้เพียงสองคำ คือคำว่าเท่าโลกับคำว่าแคะจันเท่านั้น นอกนั้นไม่รู้เรื่อง ผู้เขียนก็ได้แต่ยิ้มคิดว่าหน้าตาท่าทางของเราคงจะเป็นจีนมากกว่าไทย จีนผู้แทนแคะจัน เมื่อเห็นพูดกับเท่าโลกคนนี้ผิดเสียแล้ว ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นพูดไทยว่า คงจะพักที่ผงนี้สบายจริงๆห้องลี ผู้เขียนก็แกล้งกระซิบกระเซ้าว่า นี่ จาโบมีไหม แกทำตาลุกยิ้มอย่างถูกใจว่า มีสาวสาวสวยๆจริงๆข้าพเจ้าก็บอกว่าดีแล้วอัวยังไม่พักหรอกเท่าแก่คนนั้นแกเห็นว่าแกต้อนไม่สำเร็จเสียเวลาเปล่าก็รีบไปชักชวนคนอื่นต่อไป เมื่อรถไฟกำลังจะใกล้สถานีจวนย่ำค่ำแต่แสงอาทิตย์ยังจ้าเพราะเป็นเดือนเมษายน เด็กวัยรุ่นก็เข้ามาถามว่า คุณจะไปพักโรงแรมเราไหมครับ ผู้เขียนก็ตอบว่าตกลง เด็กถามผมว่า คุณมีกระเป๋ากี่ใบครับ ผู้เขียนยกนิ้วแทนคำพูดและชี้ไปที่บนหิ้งไว้ของบนรถไฟ เพราะเสียงจอแจ เมื่อรถจะเข้าจอดชานชาลาสถานี เห็นผู้คนมายืนรอรับที่สถานีรถไฟมากมาย นายสถานียืนโบกธงสีเขียวให้รถผ่านมาจอดโดยสะดวก ผู้เขียนไม่มีใครมารับที่รถไฟ จึงไม่ได้สนใจผู้อื่น เดินผ่านเด็กหิ้วกระเป๋านำหน้าออกจากสถานีไป เมื่อมาถึงโรงแรมซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสถานีนัก เด็กก็จัดการหยิบกุญแจจากห้องทำงานข้างล่างขึ้นไปเปิดห้องชั้นบน ซึ่งมีระเบียงหันหน้าออกตามความยาวของถนน โรงแรมนี้สองชั้นเป็นไม้ทาสีเขียวอ่อน เมื่อไขกุญแจเปิดประตูเข้าไปแล้วก็มีเพียงโต๊ะเก้าอี้เตียงเหล็กแบบเก่าๆมีมุ้งเกี่ยวขอไว้ มีหมอนหนุนหัว หมอนข้างที่นอนแฟบๆปูผ้าขาวแต่ไม่สู้ขาวสะอาดนักคล้ายผ้าดิบ มีผ้าห่มสีแดงลายเส้นดำพับไว้บนที่นอนปลายเท้า ในห้องก็มีตะเกียงน้ำมันแขวนไว้ที่ข้างฝา ผู้เขียนพิจารณาดูก็เห็นว่าสภาพเหมือนโรงแรมของชาวจีนทั่วๆไป คืนนั้นหลังอาหารแล้ว ผู้เขียนนอนในโรงแรมของจังหวัดนี้เป็นครั้งแรก ห้องน้ำข้างล่างใช้ถังเหล็กกลมๆ ทาสีกันสนิมสีแดงอยู่สองถัง มีน้ำขุ่นๆ ชนิดน้ำบ่อมากวนสารส้ม เพราะยังไม่มีน้ำประปาไฟฟ้าใช้ มีขันอลูมิเนียมสำหรับตักอาบ ซึ่งคงผ่านคนใช้มามากมายแล้ว ส่วนห้องส้วมก็ใช้ชนิดนั่งยกร้านสูงเจาะรูตรงกลาง มีถังเหล็กไว้ข้างใต้ข้างล่างชนิดถ่ายเท ประตูห้องส้วมก็ปิดไม่ค่อยสนิท สิ่งที่กวนประสาทที่ไม่สงบก็คือ ใกล้สถานีและโรงแรมก็เก็บหัวรถจักร จะได้ยินเสียงรถไฟสับหลีกรถสินค้า ทั้งเข้าและออกในกลางดึก คืนนั้นผู้เขียนได้ยินเสียงคนร้องไห้ทางหลังโรงแรมออกไป ซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวบ้าน ดึกๆเสียงร้องไห้อย่างโหยหวน เสียงคร่ำครวญรำพันฟังแล้วเศร้าใจ เช้าขึ้นผู้เขียนถามเด็กคนที่ไปรับบนรถไฟว่า เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงร้องไห้ไกลออกไป ทางหลังโรงแรมมีเรื่องอะไร เด็กวัยรุ่นตอบอย่างหน้าตาเฉยว่า คนเป็นโรคลงท้องตาย ผู้เขียนนึกทันทีว่าคงเป็นอหิวาตกโรคหรือโรคหา จึงถามไปว่าตายแล้วกี่คนแล้ว ดูเด็กโรงแรมแสดงกริยาท่าทางไม่สนใจมากนัก ตอบว่าหลายคนแล้วครับ ส่วนผู้เขียนทราบถึงความร้ายแรงของโรคนี้ว่ามีมากเพียงใด ก็ไม่ค่อยสบายใจนัก จึงป้องกันรักษาตนเอง โดยกินอาหารสุกที่ร้อนและต้มจนเดือด งดเว้นอาหารทำไว้จนเย็นและพวกผักสด ดื่มน้ำร้อนที่ผ่านการต้มเดือดแล้ว การอาบน้ำก็ระวังไม่ให้เข้าปาก ผู้เขียนเคยทราบว่าโรคนี้เกิดขึ้นกับจังหวัดทางภาคนี้ทุกปี เพราะการประปายังไม่มี จึงต้องใช้น้ำจากหนอง บึง และบ่ออาบกินร่วมกันในหมู่บ้าน นอกนั้นเวลาเข้าฤดูหนาวก็มักจะมีกาฬโรคเกิดขึ้นแทบทุกปี ภายหลังมีการแขวนธงเหลือง บอกเขตโรคติดต่อ ห้ามเข้าออก กักกันจนกว่าจะสงบ ทางการได้จัดยาฉีดไปป้องกัน นี่เป็นเรื่องสมัย สี่สิบ ปีกว่าผ่านมาแล้ว คนในยุคปัจจุบันส่วนมากไม่รู้จักสภาพของสมัยก่อน นอกจากคนรุ่นเก่า ปัจจุบันนี้บ้านเมืองเจริญมีน้ำประปาไฟฟ้าสว่างไสว มีตึกรามบ้านช่องถนนสะดวกสบายจากกรุงเทพไปถึง และมีถนนแยกผ่านไปตามจังหวัดหัวเมืองต่างๆไกลออกไป มีความสะดวกสบายในการเดินทางในยุคปัจจุบัน ผู้เขียนเห็นจะไม่ต้องบอกว่าจังหวัดนี้อยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร เพราะผู้เขียนได้รับฟังมาเรื่องหนึ่ง จึงอยากจะเขียนข้อความเรื่องนี้เพื่อให้เห็นกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้น ถ้าเราได้เห็นชีวิตของผู้ประกอบกรรมชั่วอย่างใกล้ชิดตลอดมา ก็จะพบว่าชีวิตของผู้ประกอบกรรมดีหรือกรรมชั่วนั้นได้ผลตามสนอง และไม่ต้องถกเถียงกันว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วต่อไป ฉะนั้นจึงได้นำเรื่องของท่านผู้ที่ให้ความกรุณาเล่าให้ฟังนั้นมาเรียบเรียงขึ้น เพราะเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นในจังหวัดที่ผู้เขียนได้บรรยายไว้ข้างต้นแล้ว ข้าพเจ้ากับพวกได้เดินทางไปในจังหวัดชายแดนโดยทางรถยนต์ เมื่อได้มาครึ่งทางก็ถึงจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งเป็นเวลาบ่าย ก็ได้แวะเข้าไปหาร้านอาหารชั้นกลางในเมือง ขณะสั่งอาหารอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงร้องว่า สิ้นหมดแล้ว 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 ร้องซ้ำๆ จากปากของชายผู้หนึ่ง ครึ่งเมา ครึ่งบ้า เหมือนคนเสียสติ ปากก็ร้องว่าสิ้นหมดแล้ว มือก็ปาดน้ำตาที่ไหลออกมา เหมือนความคับแค้นภายในจะระบายออกมาทางปาก พวกเราเห็นสภาพและกิริยาท่าทางเมามาก จนเดินโซเซ หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ซึ่งไม่มีความหมายต่อไป เราก็มองดูด้วยความสังเวชใจ คิดว่าเบื้องหลังคงจะมีเรื่องแสนเศร้าเกิดขึ้น ทำให้ชายผู้นี้ต้องทนทุกข์ทรมานทางจิตใจ ต้องดื่มดับทุกข์ แต่มันก็เผาผลาญเพิ่มทุกข์ยิ่งหนักขึ้นอีก พวกเราเพียงแต่ผ่านมากินอาหารแล้วก็ผ่านไป ฉะนั้นจึงไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้ แต่โชคดีที่มีท่านสุภาพบุรุษผู้หนึ่งอยู่ในร้านเพื่อกินอาหารเช่นกัน และเป็นผู้ที่ได้ทราบเรื่องราวของบุรุษผู้นี้อย่างละเอียด เห็นและได้ยินพวกเราวิพากษ์วิจารณ์ถึงกฎแห่งกรรมตามความคิดเห็น เมื่อรู้ว่าพวกเราสนทนากันและสนใจ เชื่อกฎแห่งกรรม ท่านจึงได้กรุณาแนะนำตนเองว่า ท่านเป็นผู้หนึ่งที่เชื่อในกฎแห่งกรรม ท่านได้สนทนากันได้หลายเรื่องเข้าใจกันดี และท่านได้กรุณาเล่าเรื่องชายผู้ตกเป็นทาสน้ำเมาผู้นี้ให้ฟังว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ชายผู้เป็นข่าวผู้นี้มีภูมิลำเนาอยู่ในเมือง เริ่มมีอาชีพขับรถประจำโรงเรียน เมื่อขับรถโรงเรียนได้ประมาณ สองสาม ปี คิดก้าวหน้าเปลี่ยนอาชีพใหม่ เป็นธรรมดาทุกคนก็อยากจะใช้ชีวิตให้เจริญก้าวหน้า เลยลาออก มีอาชีพใหม่เป็นผู้รับเนื้อโคสดมาขายในตลาด อาชีพใหม่นี้มีรายได้ดีกว่าการทำงานประจำ คิดว่าถ้าได้นำวัวควายไปจ้างโรงงานของทางการฆ่าสัตว์ฆ่า คงจะได้กำไรมากขึ้น เมื่อมีทุนพอก็เริ่มหาซื้อวัวควายนำไปจ้างทางโรงฆ่าสัตว์ของทางการเทศบาลจังหวัดฆ่า ไม่ต้องรับช่วงเนื้อสัตว์มาขายอีก ทั้งเป็นผู้ส่งเนื้อสดไปขายส่งเสียเอง ชายผู้นี้ค่อยๆมีฐานะดีขึ้น มีบ้านมีที่ดินของตนเองกว้างขวางใหญ่โต มีวัวควายเป็นฝูง มนุษย์ที่มีความโลภประจำสันดาน ซึ่งไม่มีหลักของศีลธรรมยึดเหนี่ยว ย่อมจะไม่มีที่สิ้นสุดหรือขอบเขตของความพอ ต่อมาชายผู้นี้ก็ลักลอบฆ่าวัวควายในบ้านของตนเอง และได้นำไปปนกับที่ทางโรงงานฆ่าสัตว์ของทางการด้วย การค้าแรกๆก็รู้สึกว่าจะรุ่งเรืองดี เพราะมีรถยนต์ขนส่งเนื้อสด ขายไปตามลูกค้าตามอำเภอใกล้เคียง มีรถส่งหลายคัน ตอนนี้ข้าพเจ้าถามว่า ถ้าเช่นนั้นคงจะไม่ได้ซื้อวัวควายที่สุจริตอย่างเดียว คงจะมีรับซื้อของโจรที่ปล้นมาบ้าง เพราะการร่ำรวยเร็วแบบนี้คงจะมีบ้าง ท่านผู้นั้นตอบว่า ข้อนี้ผมไม่ทราบว่าจะมีดีหรือเปล่า เพราะน้ำเหม็นด้วยซากของวัวควาย เรื่องนี้ทำให้หลวงตาวัดที่อยู่ใกล้ๆ ได้มาขอร้องให้เลิกทิ้งเศษจากการฆ่าวัวควาย ซึ่งเป็นของเสีย แล้วก็เล่าต่อไปว่า การฆ่าวัวฆ่าควายที่บ้านนั้น ต้องทำให้ชาวบ้านและพระสงฆ์เดือดร้อนไปตามๆกัน เพราะน้ำเหม็นด้วยซากของวัวควาย เรื่องนี้ทำให้หลวงตาวัดที่อยู่ใกล้ๆได้มาขอร้องให้เลิกทิ้งเศษจากการฆ่าวัวควาย ซึ่งเป็นของเสีย ซากวัวซากควายลงไปในบ่อและในบึง แต่ชายผู้นี้หาได้เชื่อฟังไม่ คงทิ้งเศษซากของวัวควายตามที่เคยปฏิบัติตลอดมา เพราะถือว่าเป็นของมีเงิน และอิทธิพล แต่ทุกสิ่งที่ไม่สุจริตกรรมชั่วย่อมให้ผลในวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็ว หลังจากชายผู้นี้ทิ้งซากลงในบ่อตลอดมาเป็นเวลาแปดปี ที่ทำให้ชาวบ้านชาววัดต้องได้รับความเดือดร้อนลำบากในเรื่องน้ำในบึง กรรมชั่วก็เริ่มให้ผลขึ้นแล้วก็คือ คืนหนึ่งมีคนมาเคาะประตูเรียกให้เปิด ชายผู้นี้คิดว่าเป็นลูกค้าที่จะมาสั่งเนื้อสด หรือพวก จำเอาเนื้อวัวควายมาขายเป็นประจำ แต่คืนนั้นก็มาเปิดประตูออกรับ ที่คิดว่าเป็นคนมาติดต่อ กลับเป็นคนร้ายชายฉกรรจ์สามสี่คน มีอาวุธปืนครบมือ โดดเข้ามาใช้ปืนจี้พร้อมทั้งลูกเมีย เข้าปล้นและค้นทรัพย์สินไปได้ประมาณสามหมื่นกว่าบาท พร้อมทั้งเข็มขัดนาคของเมีย และของมีค่าก็ถูกปลดไปหมด เมื่อถูกพวกโจรเข้าปล้นแล้ว ชายผู้นี้ก็นึกว่าฟาดเคราะห์ไป การค้าเนื้อสัตว์ ได้ขยายกิจการกว้างขวางยิ่งขึ้น ได้เพิ่มการหารายได้ขึ้นอีก โดยนำวัวควายที่เป็นฝูงๆบรรทุกรถยนต์เข้าไปขายตามจังหวัดสระบุรี อยุธยา และกรุงเทพ ใหม่ๆก็มีลูกค้าเพิ่มจำนวนมากขึ้น แรกๆก็เกิดผลดี เพราะลูกค้ามากผลประโยชน์ก็มีมากขึ้นตามตัว ได้เงินสด จึงหวังจะรวยให้มากขึ้น ซึ่งจะต้องลงทุนมากเป็นธรรมดา เพื่อจะได้ขยายขอบเขตส่งวัวควายเป็นฝูง กว้างขวางออกไปมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นของแน่นอน แรกก็ได้ผลดี ลูกค้าสั่งซื้อมากก็ได้เงินสด ต่อต่อมาพวกลูกค้าที่รับวัวควายไปขายรายใหม่ ก็เริ่มจะจ่ายครึ่งติดครึ่ง ต่อมาก็ขอเชื่อแรมเดือน พวกลูกค้ารายใหม่ๆเก่าก็ยังไม่จ่าย ใหม่ก็ยังขอเชื่ออีก เงินก็ไปอยู่กับพวกลูกค้า รับไปขายส่งแล้วก็เก็บไม่ได้ ต้องออกทุนแล้วก็ไปให้เชื่อ ความโลภความหวังที่จะตั้งใจว่าจะรวยใหญ่ก็ผิดหวัง คงมีแต่บัญชีลูกหนี้ เป็นตัวเงินแต่เงินสดไม่มี เก็บเงินไม่ได้ ลูกค้าติดมากๆก็หลบหนีไป ตามหาก็ไม่รู้ว่าหลบไปที่ไหน เข้าตำราว่าต้นทุนหายปลายทุนหด ที่สุดเงินก็หมด ต้องจำนองหรือขายฝากที่ดินบ้านเรือน จะฟื้นฟูทำการค้าขึ้นอีกก็ไม่ไหว เพราะกรรมเริ่มตามมา ภัยวิบัติกำลังติดตามมาสนอง พวกพ่อค้าที่เคยส่งฝูงวัวควายมาขายก็ไม่ยอมขายให้ เพราะขาดเงินสด ที่สุดพวกรถยนต์เท่าที่มีอยู่ก็ต้องขายเหมาไปถูกๆ เพราะคนซื้อเขารู้ว่าร้อนเงินก็ต้องขาย เงินได้มาก็ไม่พอใช้เจ้าหนี้ ฐานะที่เคยรุ่งเรืองก็หมดตัว โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน สร้างกรรมดีย่อมสนองด้วยผลดี สร้างกรรมชั่วย่อมสนองด้วยผลชั่ว เป็นหลักธรรมของพระพุทธเจ้า และเป็นหลักสากลทั่วไป หนีไม่พ้นกรรมดีหรือกรรมชั่ว ในที่สุดเมื่อกลางเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็เกิดไฟไหม้ขึ้น บ้านช่องโรงงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ก่อสร้างในบริเวณบ้านไม่มีอะไรเหลือ เพราะถูกเพลิงเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมด แม้แต่ถังน้ำฝนซึ่งเป็นถังเหล็กสำหรับเก็บน้ำไว้กิน เมื่อไฟไหม้ถูกความร้อนจัดก็ระเบิดหมดไม่มีเหลือ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่ากรรมชั่วทำให้เกิดวิบัติขึ้น เนื่องจากทำให้ชาวบ้านและชาววัดเดือดร้อน เพราะทำลายน้ำในบึงที่ชาวบ้านและชาววัดอาศัยน้ำใช้กิน ได้รับความเดือดร้อน แม้ตัวเองและลูกเมียก็ไม่ได้อะไรเป็นสมบัติขนหนีไฟไปได้แม้แต่เสื่อสักผืนหนึ่ง สำหรับปูนอนก็ไม่มี นอกจากของที่ใส่สวมติดตัวอยู่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย ทั้งบุตรและภรรยาก็เช่นเดียวกัน มีเพียงเครื่องที่แต่งอยู่กับตัวคนละชุดเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่แปลกประหลาด ไฟไหม้ครั้งนั้นเหมือนจะเจาะจงไหม้แต่บ้านชายผู้นี้ให้วอดวายแต่เพียงบ้านเดียว ส่วนบ้านใกล้ชิดติดกัน ไม่มีบ้านใครได้รับความเสียหาย นับว่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ความเสียอกเสียใจของชายผู้นี้ก็ถึงที่สุดทำให้นึกเสียดายทรัพย์สินสมบัติ คิดแล้วมันช้ำทรมาน ความกลุ้มอยู่ในจิตใจจนไม่สามารถจะครองสติอยู่ได้ หันเข้าหาสุราน้ำเมาเป็นที่พึ่ง จิตใจก็ตกอยู่ครึ่งดีครึ่งบ้าเพราะความเสียใจ ใช้เวลาอยู่ ใช้เวลาอยู่กับน้ำเมาตลอดวัน และระบายความทุกข์คับแค้นใจออกมาว่า หมดสิ้นแล้วซ้ำๆกัน น้ำตาก็ไหล ทำให้คนที่เห็นและไม่รู้เบื้องหลังชีวิตของชายผู้นี้ ต่างเวทนาพากันสงสาร เมื่อท่านผู้เล่าได้ติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดตลอดมา ได้รู้เบื้องหลังแล้วก็รู้ว่า นี่แหละกรรมชั่วตามสนองหนีไม่พ้น ชายผู้นี้กำลังรับใช้หนี้กรรม อนาคตก็ยิ่งตกต่ำมืดมัว ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะสิ้นสุดลง เมื่อข้าพเจ้าได้ฟังแล้ว ก็ขอขอบคุณท่านผู้เล่า แม้จะเสียเวลาบ้าง แต่เราก็ได้ตัวอย่างข้อคิดในเรื่องทำชั่ว ได้ชั่ว และเราก็ลาท่านสุภาพบุรุษนั้นออกเดินทางต่อไป แต่เราก็ไม่ลืมเรื่อง หมดสิ้นแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าอดนึกถึงเรื่องศีลธรรมกับการค้าที่เคยเขียนมาแล้วไม่ได้